สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเมตตาพยากรณ์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การทำนายไพ่ทาโร่ สำหรับวันนี้จะเป็นคลิปในหัวข้อไพ่ต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปแรนดอม ไม่เจาะจงถึงบุคคลใดนะคะ ใครที่ถูกดึงดูดเข้ามาก็เป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณ อาจจะมีเรื่องที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ จักรวาลต้องการบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ The Sun Six of Wands ว้าว Ten of Cups พลังงานของคุณดีมากเลยนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ดูแล้วมีแต่ความสดใส มีแต่รอยยิ้มนะคะ แล้วก็ เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบ เข้าที่เข้าทางไปหมด ไม่ว่าจะเป็นผลสำเร็จในการทำงานนะคะ ที่อาจจะฝ่าฟันมาเนิ่นนาน หรือว่าลงทุนลงแรงมานาน ตอนนี้ใกล้ถึงจุดที่มันแบบ เห็นผลแล้ว เห็นผลตอบแทนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ ผุดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของครอบครัว ครอบครัวของคุณตอนนี้เหมือนกับเป็น เป็นเอ่อ กำลังใจสำคัญนะคะในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่ จะทำให้ชีวิตดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆอ่ะ ก็คือการทนุถนอมคนในครอบครัวเข้าไว้ คือการที่ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบทำที่เราทำให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อคุณแบบมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้อะ ไม่ว่าสิ่งใดที่มันเข้ามา มันก็จะมีคุณค่ากับคุณค่ะ แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะเล็กน้อยก็ตามนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานคุณในช่วงเนี้ย แบบ เป็นพลังงานของคนที่ สภาพจิตใจนะคะ สภาพร่างกายสมบูรณ์ ไม่ค่อยมีคนคิดร้ายกับคุณ แล้วคุณก็ไม่คิดร้ายกับใครด้วยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าจดจำของคุณเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ก็อยากให้คุณน่ะถนอมโมเมนต์นี้ไว้ แล้วก็จำโมเมนต์นี้เอาไว้ค่ะ ถ้าหากใครที่ร่วม ฝ่าฟันกับคุณมา ใครที่ร่วมอยู่เคียงข้างคุณมานะคะ ก็ขอให้อย่าลืมพวกเขานะคะ คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณนะคะ ขอเปิดอีก สองใบนะคะ เพื่อดูว่า ไพ่ต้องการบอกอะไรอีก Four of Cups ตอนนี้คุณดูเหมือนคุณแบบไม่ได้ต้องการอะไรมากแล้วอะค่ะ เหมือนคุณพอใจกับ ชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้ไขว่คว้า อะไรมากมาย Knight of Wands แล้วก็ จากนั้นสิ่งที่มันจะดำเนินต่อไปก็คือไฟในตัวคุณนะคะ ที่มันแบบ เหมือนมันกำลังลุกโชน แล้วมันก็จะลุกโชนต่อไปอย่างต่อเนื่อง คุณมีแบบ คุณมีแผนในหัว คุณมี โปรแกรมที่แบบจะทำอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดนะคะ ในช่วงนี้ เป็นพลังงานของคนที่แบบ ไฟแรง อาจจะเป็นแบบคนรุ่นใหม่ไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่กำลัง ฮึกเหิมกับชีวิตในตอนนี้ ชีวิตที่มันเป็นไปอย่างสวยงาม รวมๆแล้วนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยดูเป็นคนที่ มีไฟในตัวเอง แบบสามารถจุดไฟในตัวเองได้ค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครมาจุดให้ จากนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแผน เป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามที่คุณ คิดเอาไว้อะ คุณมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จ แล้วคุณก็กล้าที่จะเสี่ยงกับ เอ่อ สิ่งที่มันอยู่ข้างหน้า คุณพร้อมที่จะแบบก้าวเดินไปหามัน เหมือนคุณกำลังพร้อมที่จะขยับขยายธุรกิจ หรือแบบพร้อมที่จะหางานใหม่ เลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณมีความมั่นใจตัวเองมากเลยในช่วงนี้นะคะ หรืออาจเป็นไปได้อีกแง่หนึ่งว่า หลังจากนี้คุณอาจจะอยากเดินทางไกล อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปแบบ ทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นจากการเดินทางนะคะ ก็เป็นไปได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ มาดูว่า จักรวาล ข้อความที่จักรวาล ต้องการบอกกับคุณคืออะไร ข้อความที่จักรวาลต้องการบอกกับคุณคืออะไร The Hermit Nine of Wands The Fool สิ่งที่จักรวาลต้องการบอกคุณนะคะ ก็คือฝันให้ไกลและไปให้ถึง การที่คุณมีความฝัน คุณมีเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันแบบดูเป็นไปไม่ได้ในสายตาคนอื่น ก็อย่าไปกลัว อย่าไปแบบคิดว่าตัวเอง ไม่มีความสามารถ เพราะคนเราสามารถเรียนรู้ได้เสมอนะคะ การเรียนรู้มันไม่มีคำว่าหมดอายุอะ อืม เพราะฉะนั้นเหมือนกับ ในจุดที่คุณอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นจุดที่ แบบ พร้อมที่จะให้คุณน่ะได้ก้าวออกไปแล้ว เหมือนคุณประสบอะไรมาเยอะ แล้วก็ อาจจะ มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นทำงานแขนงไหนก็อาจจะทำมานาน ทำมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าในอีกมุมนึงคุณก็อาจจะอยากที่จะไปเจอโลกใบใหม่ที่คุณยังไม่เคยเห็นมาก่อน ฉะนั้นเรามองว่า ในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ลองอยู่กับตัวเองแล้วก็ถามใจตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ย มันคืออะไร แล้วมันตอบโจทย์ความฝัน ตอบโจทย์ชีวิตคุณไหมนะคะ เพราะบางทีการที่เราอยู่คนเดียวเงียบๆอะค่ะ เราจะได้ยินเสียงสะท้อนของตัวเองชัดขึ้นนะคะ อาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะ ออกสู่สนามจริง เตรียมจิตใจนะคะ เตรียมร่างกายให้พร้อม เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้แบบสวยงามนะคะ มันอาจจะเป็นก้าวแรกของการเดินทางครั้งใหม่ที่ยาวนานก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะไพ่ยังบอกอีกว่า อย่ายอมแพ้กับคำว่ายาก โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเปิดอีก สามใบนะคะ Queen of Cups Hierophant Six of Swords อืม ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณอยู่ตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นองค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดก็ตามที่คุณต้องอยู่เพราะหน้าที่อะ จุดจุดนี้มันตอบโจทย์คุณไหม มันตอบโจทย์เป้าหมายชีวิต หรือจิตวิญญาณ หรือสิ่งที่คุณเป็นโดยเนื้อแท้ไหม ถ้าหากว่ามันไม่ตอบโจทย์ คุณไม่ได้ต้องการทำสิ่งนี้จริงๆ คุณคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เส้นทางที่แท้จริงของคุณ คุณคิดว่าถ้าทำต่อไปคุณจะไม่มีความสุข หรือถ้าทำต่อไปเนี่ย คุณอาจจะเสียดายที่ตอนนั้นไม่ได้ก้าวออกมา ต่อมาเนี่ยไพ่หกดาบนะคะ เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่พกดาบไว้ข้างหลัง แล้วก็กำลังปีนป่าย นั่นคือสื่อว่าคุณพร้อมแล้วที่จะออกมาจากจุดที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่ คุณพร้อมที่จะบอกลานะคะ แล้วไปพบกับคำทักทายจากที่ที่จากที่ใหม่ เพราะดูแล้วอ่ะ เหมือนพลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ทำอะไรได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แบบสามารถทำได้ดีอะ แต่ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆกันแน่ คุณต้องลองถามตัวเองณจุดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อดูว่าสรุปบทสรุปเป็นเช่นไร ขอบทสรุปนะคะ บทสรุปของคนที่เข้ามาดู ไพ่ต้องการบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับ แนวโน้มในอนาคต แนวโน้มบทสรุป Six of Coins Eight of Wands The Tower เป็นการ เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ สิ่งที่มันจะเข้ามาหลังจากเนี้ย มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไป แต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ มันมีพลังงานของการแบ่งปัน มันมีพลังงานของการกุศล อืม มันเหมือนเป็นพลังงานของแบบบุญอะ เหมือนคุณ เหมือนคุณเป็นคนชอบทำบุญด้วยหรือเปล่าคะ ชอบแบบว่า ทำเพื่อคนอื่นนะคะ โดยที่ก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วย แบบ พอคุณทำเพื่อคนอื่นเยอะอะ โอกาสบางอย่างอะค่ะ มันจะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันตั้งตัว เปิดอีกสามใบนะคะ The Empress ร่วงลงมา โอเค The Empress พลังงานของ แม่นะคะ หรือว่าอีกแง่แง่หนึ่งก็เป็นพลังงานของคนที่ แบบเป็นที่รักของคนอื่น เป็นผู้ให้ ขออีกสองใบ Ace of Wands โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ High Priestess สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกต่อมานะคะ ก็คือ การเดินทางครั้งนี้ค่ะ เป้าหมายมันอาจจะไม่ได้สำคัญเสมอไป สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญมากกว่าในตอนนี้คือระหว่างทาง ระหว่างทางที่มันจะทำให้คุณได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆ พบเจอกับโอกาสใหม่ พบเจอกับผู้คนนะคะ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตคุณ คุณจะได้เป็นผู้ให้ และขอให้คุณนะคะ ดึงศักยภาพภายในของคุณออกมา เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ในตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยให้สัญชาตญาณนำพาคุณไปนะคะ เหมือนเส้นทางที่มันกำลังจะนำคุณไปในครั้งนี้ค่ะ มันเป็นเส้นทางที่แบบมันยากที่จะคาดเดา มันเหมือนกับมันไม่ใช่เส้นทางปกติ มันไม่ใช่เส้นทางที่แบบใครต่อใครเขาเดินกันอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นเส้นทางที่สร้างมาเพื่อคุณ และคุณเป็นต้องเป็นคนนำทางตัวเองด้วย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการเอ่อเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง การใจเย็นกับความคิดที่อาจจะต้องใช้เวลาในการกลั่นกรองนะคะ ในการที่จะแบบค้นหาคำตอบว่าคำตอบที่เราต้องการที่สุดอะมันคืออะไร คำตอบที่จะนำพาเราไปในเส้นทางนั้นน่ะมันคืออะไรนะคะ ในช่วงนี้อาจจะต้องแบบเอ่อใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะมันจะทำให้เรารู้สึกสงบ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ชัดขึ้น The Empress ก็เป็นไพ่ที่สื่อถึงการเข้าสู่ธรรมชาตินะคะ เหมือนกับพาตัวเองไปเจอภูเขาเจอลำธารเจอทะเล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถอดรองเท้าให้เท้าเราสัมผัสกับผืนดินกับทราย อะไรประมาณเนี้ย แล้วเหมือนเราจะได้ connect พอเราได้ connect ปุ๊บอะ ความสงบจะเกิดกับขึ้นในใจเรานะคะ แล้วเดี๋ยวคำตอบมันก็จะค่อยๆออกมาเองนะคะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะตัดสินใจอะไรมาก ก็ให้มันจิตใจหรือแบบความคิดอะค่ะ มันค่อยๆตกตะกอนนะคะ แล้วเมื่อนั้นคำตอบของคุณจะเกิดขึ้น จะโผล่ออกมาเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการทำนายวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าหากรู้สึกว่าใช่พลังงานของคุณก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ